สวัสดีครับ พบกับอาจารย์โต Platoo Woodworking Shop วันนี้เราจะมาสาธิตการตัดด้วย เลื่อยราง แบบไร้สาย Makita ตัวนี้ สวัสดีครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับ ผมจะมา สาธิตวิธีการ ตัด ไม้ ด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับ ผมเคยถ้าเพื่อนๆติดตามผมอยู่เนี่ยผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับว่าด้วยเรื่อง อันตรายจากการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับเพราะว่าการใช้เลื่อยวงเดือนเนี่ย แบบตัดแบบ freehand เนี่ยมันมีโอกาส kickback ค่อนข้างเยอะนะครับ และโดยเฉพาะช่างไทยเนี่ย มักจะเอากาด ออกนะครับมักจะเอากาดออก แล้วก็เลื่อยวงเดือนเนี่ยเวลาเราตั้งระยะตัดหรือตั้งความลึกตัดเนี่ยมันจะต้องล็อกนะครับพอล็อกเพราะนั้นมันจะ เด้งคืนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เอากาดออกด้วยเนี่ยเวลาเกิด kickback เนี่ยมันอันตรายนะครับมันเลื่อยมันก็จะตีกลับนะครับแล้วก็มาตัดเอาประมาณช่วงเนี่ยช่วงโคนขาหนีบนะครับ ก็เคยมีผู้ได้รับอันตรายเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่อยู่ของเส้นเลือดดำนะครับ แล้ว kickback มาก็จะตัดเส้นเลือดดำนะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่นะ ทำให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับอันตรายถึงชีวิตมาหลายกรณีนะครับบาดเจ็บสาหัสก็หลายกรณีนะครับ บาดเจ็บทั่วไปในเพียบนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตัดไม้ด้วยเลื่อยวงเดือน แบบปลอดภัยที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใช้ track saw แบบนี้นะครับใช้ track saw นะผมแนะนำลูกศิษย์ผมไปหลายกรณีหลายคนเลยนะครับว่า เวลาจะซื้อเลื่อยวงเดือนตัดไม้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ track saw นะครับแต่มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า track saw เนี่ยราคามันสูงนะครับสูงมากถ้าเทียบกับเลื่อยวงเดือนธรรมดาเลื่อยวงเดือนปกติเนี่ยจะอยู่ราคาอยู่ประมาณ 3-4 พันบาท นะครับ 3-4 พันบาทแต่ถ้าเป็น track saw เนี่ยราคาจะขึ้นหมื่น up นะครับโดยเฉพาะ track saw ที่เป็นแบรนด์เนม นะครับทีนี้ปัญหา มันก็มีอยู่ว่าถ้าหากว่า เพื่อนๆไม่มี คือไม่มีงบที่จะซื้อ track saw นะครับไม่มีงบที่จะซื้อการตัดด้วยเลื่อยวงเดือนเนี่ยควรจะหาไม้บรรทัดนะครับ ทำไม้หนาสัก10 มิลนะครับแล้วใส่ให้ตรงเลยนะครับแล้วก็เอา clamp หนีบทำเป็น track เอาไว้นะฮะ คล้ายๆรางของเลื่อยวงของเลื่อยรางหรือ track saw นะครับทำเป็นรางแล้วก็เดินตัดไปตาม track ตัวนั้นนะครับหรือไม้บรรทัดอันนั้นนะครับวิธีนี้ มันจะปลอดภัยนะครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ ตัดด้วย เลื่อยรางนะครับหรือ track saw นะครับ ครับ Makita ตัวนี้เป็นรุ่นDSP 601นะครับ ใบเลื่อยน่าจะประมาณ165 มิล นะครับ ผมได้รับการสนับสนุนมาจากบริษัท Makita นะครับ ทิ้งเครื่องมือไว้ <laughs> ไม่ใช่ทิ้งนำเครื่องมือมาให้ผมใช้ 5-6 ตัวนะครับ เป็นแบบไร้สายล้วนๆเลยรวมทั้งตัวนี้ด้วยแต่ Makita ไม่ได้เอารางมาให้ผมนะครับได้แต่ตัวเลื่อยมาผมก็มาใช้รางของ Face 2นะครับ แต่ปัญหาของการใช้ร่วมกับราง Face 2ก็คือการตัดนำไอตัวยางรองรางเนี่ย ของ Makita จะแคบกว่าของ Face 2เพราะฉะนั้นมันก็จะตัดรางของผมที่ยางรองรางของผมทิ้งไปนะครับประมาณมิลนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะผมมียางอะไรอยู่นะครับอ่ะ เราจะพูดถึงสเปคตัวนี้คร่าวๆนะครับก็คือ เป็นเลื่อยรางแบบไร้สายใช้แบตเตอรี่ขนาด18 โวลต์2ก้อนนะครับก็คือ ก้อนนี้กับก้อนนี้นะครับตอนนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ระยะความลึกในการตัด ระยะความลึกในการตัดก็ได้ถึง 60 มิลนะครับผมลองดูละได้ถึง60 มิลซึ่งมากกว่า Face 2 Face 2ได้แค่50 มิล นะครับ แล้วตั้งเอียงองศาตัดได้อันนี้เอาสเปคคร่าวๆคือ ในวันนี้เราจะมาสาธิตการตัด ให้ดู จะตัดนี่เราจะต้อง กำหนดจุดตัดก่อนกำหนดจุดตัดก็จะใช้ยาง ที่รองใต้รางเนี่ยเป็นตัวกำหนดจุดตัดเลยนะครับแล้วก็ล็อกอาจจะล็อกด้วย clamp แบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น clamp ของ Face 2นะครับ หรือ ผมมีตัวจับฉากตัวนี้ นะครับเป็นตัวจับฉากเป็นมาคู่ ไม่ใช่มาคู่กับรางของ Face 2เป็น accessory ของอุปกรณ์ Face 2นะครับผมก็เอามาใช้ในการจับฉากพอตัดด้านนี้ผมก็จะจับฉากตัดพอไปตัดอีกด้านหนึ่งผมก็จะวัดระยะ นะครับวัดระยะด้านหัว กับด้านท้ายไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เอารางวางแล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเราจะสาธิตการตัดด้านหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเราจะต้องตั้งระยะความลึกของไม้ก่อน นะครับ ของชิ้นงานที่เราจะตัดเนี่ยตอนนี้ไม้ผมเนี่ยหนาอยู่ประมาณ22มิล นะครับผมก็จะตั้งไว้ที่25มิล นะครับดูตรวจสอบดูมุมองศา นะครับ ของตัวใบว่าอยู่ที่0 องศาหรือ90 องศาหรือไม่นะครับ ถ้าได้แล้วก็การตัดในการตัด ด้วยเลื่อยวงเดือนเนี่ยด้วยเลื่อยรางเนี่ยเป็นวิธีการตัดไม้ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับ ครับผมถึงแม้ว่าจะไร้สายนะครับแต่ผมก็ต้องต่อท่อดูดฝุ่นอยู่ดี นะครับเพราะว่าเขาไม่มีกล่องหรือถุงเก็บฝุ่นมาให้ผมนะครับ เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยผมใช้ของเฟสทูตัวนี้นะครับ ผมจะตัดละ เมื่อสักครู่ผมตั้งไว้ที่ 25 มิลปรากฏว่า เนื่องจากไม้มันยังไม่ได้ปรับระนาบนะบางช่วงมันก็เกิน 25 มิลนั้นผมจะปรับใหม่เป็น 30 มิลนะครับ ครับตอนนี้ก็ ตัดเรียบร้อยนะครับ แผลตัดตรงเป๊ะนะเดี๋ยวจะให้ชม นะครับ รอยตัดตรงเป๊ะนะครับ เราจะเห็นว่าการตัดด้วย เลื่อยวงเดือนเนี่ย ที่จะให้ปลอดภัยที่สุดนะครับควรจะตัดด้วยเลื่อยราง นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณบริษัท Makita ที่สนับสนุนตัวนี้นะครับ